ดูนี่สิ ลุงเอามาให้เธอด้วย
ขอบคุณครับคุณลุง
หนุ่มน้อย อย่าเรียกว่าลุงเลยนะ ไหนเรียกเออว่าพ่อสิ
แต่ว่าผมจะเรียกคุณลุงว่าพ่อได้ยังไงกันล่ะครับ พ่อของผมอยู่นั่น
นี่วี ถ้าเธอเรียกลุงว่าพ่อ ลุงจะให้ช็อกโกแลตกับของเล่น เธออยากได้หรือเปล่า
แต่คุณลุงครับ ทุกคนมีพ่อแค่คนเดียว แล้วผมจะเรียกคุณลุงว่าพ่อได้ยังไงกัน
วี เธอเรียกลุงว่าพ่อสักครั้งได้ไหม
ไม่ครับ ผมจะเอาไว้เรียกพ่อของผมเท่านั้น
วีไปเล่นกัน
คุณลุงปล่อยผมหน่อย ปล่อยผมลงเถอะ
ให้รักบันดาลใจ จันทร์ถึงศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่ง